สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ เช้าวันที่ 11 สิงหาคมนะครับ 2564 วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ผมจะมีข่าวอยู่ 2 ข่าวนะครับ มาเล่าให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับ ข่าวที่ 1 นะครับ วันนี้มินอ่องหล่ายนะครับ ก็ออกมาแถลงข่าวนะครับ ไม่รู้ว่าพูดจริงหรือว่าเล่นมุกนะครับ บอกว่าจะพยายามนะครับ ผลิตวัคซีนโควิดเองนะครับ บอกว่าถ้าซื้อจากต่างประเทศก็ไม่ไหวนะครับ บอกว่าประเทศจะยากจนลงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่สามารถทำวัคซีนโควิดได้เองนะครับ ไม่รู้ว่าพูดจริงหรือว่าเล่นมุกนะครับ สำหรับมินอ่องหล่ายนะครับ ผู้นำกองทัพพม่านะครับ ก็ผู้ก่อการร้ายในประเทศพม่า ออกมาแถลงข่าวนะครับ ข่าวที่ 2 นะครับ ทางผู้นำหรือว่าทหารพม่านะครับ ก็ออกมาปฏิเสธนะครับ ที่มีคนนะครับที่จะไปทำร้ายนะครับ ทูตพม่าประจำ UN นะครับ ก่อนหน้านี้ทางสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ได้จับกุมตัวไว้นะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นิวยอร์กนะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ที่มีคนร้าย 2 คนนะครับ ที่จะมาทำร้ายทูตพม่านะครับ ที่ประจำอยู่ UN นะครับ ทางโฆษกกองทัพพม่านะครับ ก็ออกมาปฏิเสธนะครับ บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับประเทศพม่าแต่อย่างใดนะครับ บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นในพื้นที่สหรัฐอเมริกานะครับ ในเมืองหลวงในนิวยอร์กนะครับ บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเทศพม่าแต่อย่างใดนะครับ ก็ออกมาปฏิเสธกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ครับ ก็มาดูข่าวที่ 1 กันก่อนนะครับ พี่น้องครับ วันนี้นะครับ วันที่ 11 สิงหาคมนะครับ พ.ศ. 2564 ครับ เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 10 สิงหาคมนะครับ ทางผู้นำกองทัพพม่า มินอ่องหล่ายนะครับ ก็ออกมาแถลงข่าวนะครับ บอกกับผู้สื่อข่าวของสถานีโทรทัศน์ของพม่า MRTV นะครับ ก็บอกว่าต่อจากนี้ไปนะครับ ทางประเทศพม่าจะผลิตวัคซีนโควิดเองนะครับ บอกว่าถ้ายังซื้อประเทศอื่นต่อไปนะครับ ก็จะทำให้ประเทศพม่ายากจนลงไปเรื่อยๆนะครับ มัวแต่เอางบประมาณนะครับ ไปซื้อวัคซีนนะครับ บอกว่าไม่ไหวแล้วนะครับ มินอ่องหล่ายก็บอกแบบนี้นะครับ บอกว่า จะผลิตวัคซีนเองนะครับ และเพื่อที่จะเอามาฉีดให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ในประเทศพม่านะครับ แม้ก่อนหน้านี้นะครับ ทางมินอ่องหล่ายก็เคยเสนอนะครับ เคยเสนอให้พี่น้องทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์ที่อยู่ในประเทศพม่า บอกว่าให้ใช้สมุนไพรที่มีอยู่ในประเทศนะครับ ที่เป็นยาหลายๆชนิดนะครับ ที่เป็นรากไม้หรือว่าเป็นสมุนไพรต่างๆ ที่มีอยู่ในประเทศนะครับ ก็เคยออกมาเสนอให้พี่น้องประชาชนใช้รักษาโควิดกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้รับความนิยมแต่อย่างใดนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องประชาชนก็ไม่ค่อยนิยมใช้กันสักเท่าไหร่นะครับ ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับ แต่วันนี้ก็ออกมาแถลงข่าวอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็บอกว่าต่อจากนี้ไปทางประเทศพม่าจะผลิตวัคซีนโควิดเองนะครับ บอกว่าถ้ายังซื้อจากต่างประเทศอยู่นะครับ บอกว่าไม่ไหวแล้วนะครับ ก็จะทำให้ประเทศพม่ายากจนลงไปอีกนะครับ ก็นี้ก็ยังไม่ยากจนหรอกครับนะครับ วันนี้ก็พี่น้องประชาชนก็ลำบากยากจนกันพออยู่แล้วนะครับ กับการยึดอำนาจของมินอ่องหล่ายนะครับ ทำให้พี่น้องประชาชนและนักธุรกิจนะครับ ก็ต้องสูญเสียผลประโยชน์ไปนะครับ เพราะว่าบ้านเมืองเข้าสู่ความสับสนวุ่นวายนะครับ นานาประเทศพากันคว่ำบาตรนะครับ ก็ทำให้ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจหรือว่าพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ยากจนอยู่แล้วนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ พี่น้องครับว่าทางมินอ่องหล่ายนะครับ จะสามารถผลิตวัคซีนได้เองหรือไม่นะครับ หรือว่าแค่พูดเล่นหรือว่าเล่นมุกนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ พี่น้องครับ ว่ามินอ่องหล่ายออกมาแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 10 สิงหาคมนะครับ บอกว่าจะผลิตวัคซีนเองนะครับ ก็จะทำได้หรือไม่นะครับ ก็รอดูกันต่อไปครับ พี่น้องครับ ครับ ก็มาดูข่าวที่สองกันต่อนะครับ จากเหตุการณ์ที่มีคนร้ายนะครับ พยายามที่จะทำร้ายนะครับ ทูตพม่าที่ประจำอยู่ที่นิวยอร์กนะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นทูตประจำ UN นะครับ ก่อนหน้านี้มีคนร้ายนะครับ คนพลเมืองของชาวพม่านะครับ ที่จะพยายามทำร้ายทูตประจำ UN นะครับ ที่อยู่ในนิวยอร์กนะครับ ก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของอเมริกานะครับ ก็เลยจับกุมตัวไว้ได้นะครับ ในเวลาต่อมาก็ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจของอเมริกานะครับ ก็ได้แถลงข่าวนะครับ บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ น่าจะเกี่ยวข้องกับบ้านเกิดของท่านผู้นำพม่านะครับ ที่อยู่ประจำทูต UN นะครับ ก็บอกว่าน่าจะเกี่ยวกับประเทศพม่าแน่นอนนะครับ เกี่ยวกับทางทหารพม่านะครับ ที่จะส่งคนไปเก็บนะครับ ทูตที่อยู่ประจำ UN นะครับ เนื่องจากทางมินอ่องหล่ายและกองทัพพม่ามองว่านะครับ เป็นคนที่ทรยศหักหลังชาติบ้านเมืองนะครับ ก็บอกว่าอย่างนั้นนะครับ ที่ทูตพม่านะครับ ที่ประจำอยู่ที่ UN นะครับ เพราะว่าไม่ยอมอยู่ฝั่งเดียวกับทางทหารพม่านะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่รักประชาธิปไตยนะครับ และยังรักนางซูจีอยู่นะครับ และชอบชูสามนิ้วอยู่บ่อยครั้งนะครับ คือต่อต้านคณะรัฐประหารนะครับ ก็ทำให้ทางกองทัพพม่านะครับ ก็ไม่พอใจนะครับ และพยายามที่จะส่งคนไปทำร้ายนะครับ หรือว่าไปเก็บนะครับ ทูตพม่าที่ประจำอยู่ UN ทูต UN นะครับ ที่อยู่ในนิวยอร์กนะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก่อนหน้านี้ก็ทางตำรวจของอเมริกาได้จับคนร้ายได้สองคนนะครับ เป็นพลเมืองของที่อยู่ในประเทศพม่านะครับ ก็ได้บอกว่าแบบนั้นนะครับ วันนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศของพม่านะครับ ก็ออกมาแถลงข่าวนะครับ โทรทัศน์ของพม่านะครับ MRTV นะครับ ก็ตอบโต้ทางฝั่งของอเมริกานะครับ บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในนิวยอร์กนะครับ มีคนร้ายทำร้ายทูตของพม่านะครับ ที่อยู่ที่อเมริกานั้นบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางทหารพม่าแต่อย่างไรนะครับ เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นิวยอร์กนะครับ ก็น่าจะเกี่ยวกับที่นิวยอร์กเองนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับทหารพม่าแต่อย่างไรนะครับ แต่จะมีใครเชื่อไหมครับพี่น้องครับ เพราะว่าคนที่ทำร้ายไม่ใช่คนพลเมืองของอเมริกานะครับ ก็ลองคิดดูนะครับ ถ้ามันเกี่ยวข้องกับนิวยอร์กจริงนะครับ คนทำร้ายน่าจะเป็นชาวอเมริกานะครับ ไม่น่าจะใช่พลเมืองของพม่านะครับ ก็ลองคิดเอานะครับ ว่าคนที่ทำร้ายทูตพม่าที่อยู่ประจำ UN นะครับ อยู่ที่นิวยอร์กนั้น เป็นลูกน้องของทหารพม่าหรือไม่ ใช่หรือไม่นะครับ แต่ผมคิดว่าใช่นะครับ เพราะว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนิวยอร์กก็จริงนะครับ คนที่จะไปทำร้ายทูตพม่าก็เป็นคนพม่าเหมือนกันนะครับ เป็นพลเมืองของชาวพม่านะครับสองคนด้วยกันนะครับ ก็ทางตำรวจของอเมริกานะครับ ก็เลยจับกุมตัวไว้ได้นะครับ แล้วเขาบอกว่าเกี่ยวข้องกับทหารพม่าแน่นอนนะครับ เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ก็รอดูข่าวความชัดเจนกันต่อไปนะครับ พี่น้องครับ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับทางกบฏมินอ่องหล่ายและทหารพม่าแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับ ถ้ารู้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ทหารพม่าพยายามที่จะตามเก็บพลเมืองชาวพม่านะครับ ที่ไปอยู่ต่างประเทศนะครับ และเคลื่อนไหวต่อต้านทางกองทัพพม่าอยู่นะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ สำหรับคนที่เคลื่อนไหวอยู่ต่างประเทศนะครับ ผมคิดว่าก็น่าจะระมัดระวังตัวกันให้มากขึ้นนะครับ เพราะทางทหารพม่าและกบฏมินอ่องหล่าย น่าจะเอาจริงเอาจังนะครับ มันคงไม่ปล่อยไว้นะครับ ผู้ที่ต่อต้านมันนะครับ เราก็ต้องระมัดระวังตัวกันมากขึ้นนะครับ และสู้ต่อไปด้วยกันนะครับ ก็อย่ายอมแพ้นะครับ พี่น้องทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับ เราก็อยู่ประเทศเดียวกันนะครับ เราก็ต้องสู้ไปด้วยกันนะครับ ถ้าเราไม่สู้นะครับ ก็ต้องอยู่ภายใต้การนำของทหารพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายต่อไปนะครับ ไม่รู้จะอยู่ไปอีกนานเท่าไหร่ครับ ถ้าเราไม่สู้มันนะครับ เราต้องสู้มัน วันหน้าเราต้องชนะไปด้วยกันนะครับ พี่น้องครับ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรายการผมตลอดมานะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ